ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่อแมนยูติดลบ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทเรอัลมาดริดมูลค่านักเตะพุ่งสูงสุดเลยนะ เมื่อคณะของฝั่ง ซี ไอ อี เอส นะฮะเผยสถิติมูลค่านักเตะตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด แมนยูลดหนักเลย สามร้อยห้าสิบเก้า ล้านปอนด์ ส่วนเรอัลมาดริดนั้นเพิ่มสูงสุดเป็น ห้าร้อยสิบเอ็ด ล้านปอนด์ พร้อมอันดับทีมบวกลบครบทุกทีมใหญ่ในขณะนี้ โดยเปิดข้อมูลแมนยูเป็นทีมมูลค่านักเตะที่ติดลบมากที่สุดทะลุกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ขณะที่เรอัลมาดริดนั้นบวกมากที่สุดเกือบ สองหมื่นสองพัน ล้านบาท ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ซึ่งแมนยูเป็นทีมที่มีมูลค่านักเตะซื้อเข้ามาลดลงมากที่สุดเลย นับตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยติดลบมากถึง สามร้อยห้าสิบเก้า ล้านปอนด์ คือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท ตามข้อมูลของ ซี ไอ อี เอส Football Observatory สถาบันวิเคราะห์ชื่อดัง โดยงานนี้แมนยูลงทุนไปกับการเสริมทัพอย่างมาก แต่ว่านักเตะที่ซื้อมาส่วนใหญ่แล้ว มีมูลค่าลดลงอย่างเจดอนซานโช ที่ซื้อมาแพงถึง เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ คือประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท แอนโทนี แปดสิบหก ล้านปอนด์ หรือราว สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท และก็องเดรโอนาน่า สี่สิบเจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ หรือราว สองพันยี่สิบเก้า ล้านบาท ส่วนเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ลาลิก้าสเปน เป็นทีมที่มีมูลค่านักเตะเพิ่มขึ้นมากที่สุด นับตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยที่มีตัวเลขบวกมากถึง ห้าร้อยสิบเอ็ด ล้านปอนด์ หรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทในขณะนี้ โดย ห้า อันดับทีมที่มูลค่านักเตะลดลงมากที่สุด ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น จะมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง นะฮะ ก็จะเป็นทางด้านของทางฝั่งแมนยู โดยการนี้ก็จะมีอยู่ที่ ลบสามร้อยห้าสิบเก้า ล้านปอนด์ อันดับสองจะเป็นอัลฮิรัน ลบสองร้อยสี่สิบเก้า ล้านปอนด์ อันดับสามเป็นทางด้านของทางฝั่งเวสต์แฮม ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านปอนด์ อันดับสี่เป็นอันอารี ลบหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ล้านปอนด์ และอันดับที่ห้าเป็นของอัลนาเซอร์ ลบหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านปอนด์ ส่วน ห้า อันดับทีมมูลค่านักเตะที่เพิ่มมากสุดตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นก็จะมีเรอัลมาดริด บวก ห้าร้อยสิบเอ็ด ล้านปอนด์ ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต บวก สามร้อยสามสิบหก ล้านปอนด์ อาร์เซนอลบวก สองร้อยสามสิบสี่ ล้านปอนด์ อ่า บาร์ตัน บวก สองร้อยยี่สิบสาม ล้านปอนด์ และก็ พี เอส เจ บวก สองร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ในขณะนี้ ก็เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าทางด้านของฝั่งแมนยูของเรานั้นจะติดลบมากขึ้นกว่านี้หรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเวอาหวังว่าไม้เขียวจะได้หวนติดธงผู้ดีกันอีกครั้งโดยทิโมธีเวอาเพื่อนร่วมทีมของเมสันกรินวูชออกโรงเชียร์ให้กองหน้ามักเซรายนี้ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ก่อนฟุตบอลโลกในช่วงหน้าร้อนฤดูกาลหน้าอดีตดาวเตะแมนยูซึ่งอำลาโอลด์แทฟฟอร์ดไปอย่างน่าเสียดายเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับสโมสรฝรั่งเศสในฤดูกาลนี้โดยยิงไปแล้วมากถึง สิบ ประตูจาก สิบสอง นัดในลีกแม้จะก้าวผ่านช่วงเวลาที่ไม่น่าจดจำกับทางด้านของฝั่งแมนยูไว้เบื้องหลังแล้วแต่กรินวูดยังคงฝันถึงการกลับไปเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษหลังจากที่เพิ่งปฏิเสธโอกาสในการลงเล่นให้กับทีมชาติจาเมกาโดยรวมแล้วกรินวูชทำประตูไปแล้วมากถึง สามสิบสาม ประตูจาก ห้าสิบสาม เกมนับตั้งแต่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปที่มักเซทำให้เขาคนนี้กลายมาเป็นหนึ่งในกองหน้าที่มีผลงานที่เรียกว่าดีสุดในยุโรปนะฮะทางด้านของทิโมธีเวอาร์ลูกชายของจอห์นเวอาร์ตำนานเอซีมิลานและก็เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ได้ให้การสนับสนุนเมสันกรินบูชเพื่อนร่วมทีมมักเซโดยที่หนุนหลังให้กองหน้ารายนี้ที่ติดทีมชาติอังกฤษเพียงแค่นัดเดียวกลับมาลงเล่นได้อย่างไม่คาดฝันทันเวลาสำหรับฟุตบอลโลกที่จะเกิดขึ้นโดยกรินวูดนั้นติดทีมชาติอังกฤษเพียงแค่ครั้งเดียวภายใต้การคุมทีมของเกเรตเซาเกตในเกมที่พบกับไอร์แลนด์ในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ โดยเมื่อผมพูดถึงเมสันกรินบูชมันเป็นความรู้สึกที่พิเศษเป็นอย่างมากเพราะว่าหาได้ยากในชีวิตนี้ที่คุณจะได้ลงเล่นร่วมกับนักเตะที่ยอดเยี่ยมและก็มีบุคลิกที่น่าทึ่งเช่นกันโดยเรานั้นสนิทกันมากขึ้นตั้งแต่ผมเข้ามาร่วมทีมและก็อยู่ที่นี่หวังว่าเขาเองนั้นจะได้รับเรียกตัวในเร็วๆนี้ผมภูมิใจในตัวของเขาในครั้งนี้เป็นอย่างมากเขาเองนั้นกำลังมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมและก็หวังว่าผมจะช่วยให้เขานั้นไปถึงจุดสูงสุดที่เขาตั้งเป้าไว้ได้โทมัส ทูเคิลหัวหน้าโค้ชทีมทรีไลออนเองนั้นยังไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ที่กรินบูชจะกลับมาลงเล่นต่อทางด้านของสาธารณะนับตั้งแต่ที่เข้ารับตำแหน่งเมื่อช่วงเดือนมกราคมแม้ว่าโอกาสที่เขาจะสวมเสื้อทีมชาติอังกฤษอีกครั้งจะดูเป็นไปได้ยากในครั้งนี้ก็ตามทีช่วงเดือนกันยายนหลังจากที่กรินบูชยังคงเปิดประตูทีมชาติอังกฤษไว้โดยที่ปฏิเสธการติดต่อจากทางด้านของจาเมกาทูเคิลที่กล่าวบอกว่าผมยังไม่ได้คุยกับเขาจนถึงตอนนี้เลยนะผมยังคงไม่ได้คุยกับเขาหรือว่าทีมงานของเขาเลยเท่าที่ผมเข้าใจดีเขาพยายามที่จะเล่นให้กับจาเมกาเราจึงไม่ได้คิดอะไรมากมายตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ในลิสต์และเราเองนั้นก็ไม่ได้คิดถึงเขาสำหรับทีมของเราด้วยผมเองนั้นไม่ได้ตัดประเด็นอะไรออกไปแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ใช่เป้าหมายหลักในครั้งนี้อีกต่อไปแล้วก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันเมสันคลินบูธก็แมนยูทางฝั่งของเรานั้นก็เสียดายนะฮะที่เห็นเขาเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอยู่ๆก็รอดใบแดงสองนัดติดแอนโทนีใช้หัวโขกคู่แข่งแถมทำแอสซิสต์ต่ออีกต่างหากเมื่องานนี้แอนโทนีการละครนะฮะเอาหัวโขกซูฟิยานเอลสคาบรูเอนี่แบ็กซ้ายของอูเทรกแต่ว่ารอดการโดนตะเพินแถมหลังจากนั้นยังทำแอสซิสต์ให้กับทางทีมได้อีกด้วยโดยแอนโทนีปีกชาวบราซิเลียนของเรอัลเบติสไม่โดนใบแดงจากจังหวะที่เขาโขกเข้าใส่ซูฟิยานเอลคาบรูเอนี่แบ็กซ้าย เอฟ ซี อูเทรกในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบอาลีกนัดที่เบติสเปิดบ้านชนะอีกฝ่ายไป สองต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยจังหวะดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในช่วงนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นตอนที่สกอร์ยังเสมอกันอยู่ ศูนย์ต่อศูนย์ โดยก่อนหน้านั้น ช็อตนี้ทั้งคู่ก็เบียดกันและก็ปะทะกันมาแล้วหลายครั้งเนื่องจากเอลคาบราอูนี่ถูกสั่งให้ตามประกบแอนโทนีแบบว่าเรียกว่าเงาตามตัวสำหรับทางด้านของช็อตเจ้าปัญหานั้นแอนโทนีถูกจับภาพได้ว่าจ้องไปยังเอลคารูอานี่ด้วยก่อนที่จะกระแทกหัวเข้าใส่อีกฝ่ายจนทำให้ดาวเตะชาวโมร็อกโกนั้นล้มลงไปนอนกับพื้นโดยกรรมการก็บอกว่าไม่ได้ว่าอะไรขณะที่ทีมงาน วี อาร์ เองนั้นก็ไม่แย้งเพื่อจะเปลี่ยนคำตัดสินซึ่งในช่วงนาทีที่ สี่สิบสอง แอนโทนีก็ผ่านบอลไปให้กับคูโซเอร์นันเดสทำประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ให้กับเบติชกันอีกด้วยทางนี้แอนโทนีเพิ่งจะโดนใบแดงในเกมลาลิก้านัดที่เบติชเสมอกับจิโรนาหนึ่งต่อหนึ่งเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาจากจังหวะพยายามที่จะเล่นลูกจักรยานอากาศแต่กลายเป็นการเตะโดนหน้าโคเอลส์โรกาในครั้งนี้เต็มๆนะเรียกว่างานนี้ก็ถือว่าไปได้ดีนะฮะแจ้งเกิดได้ดีจริงๆอีกหน่อยคนจะเป็นนักมวยซะแล้วแอนโทนีคนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงหมามุ้ยผิดหวังบอสเจ๋งมองข้ามเมนูได้ยังไงโดยงานนี้พอสโคตำนานของฝั่งแมนยูยอมรับว่าเขานั้นผิดหวังที่คอบบี้ไมโนกองกลางดาวรุ่งนั้นไม่ถูกโรเบนอาโมริมใช้งานมากเท่าที่ควรในฤดูกาลนี้เมนูนั้นเป็นสำรองในส่วนใหญ่และก็ตกเป็นข่าวว่าอาจจะหาทางออกจากอาณาของโอลด์แทฟฟอร์ดเพื่อโอกาสลงสนามตลาดซื้อขายนักเตะช่วงมกราคมโดยสโคได้กล่าวบอกว่าหนึ่งในสิ่งที่ผิดหวังมากที่สุดสำหรับผมคือคอบบี้เมนูไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในชุดชุดนี้พวกเราเองนั้นได้เห็นว่าเขาเก่งขนาดไหนเมื่อ สิบแปด เดือนหรือว่าช่วง สอง ปีก่อนแต่ว่าด้วยเหตุผลกลไกไม่รู้นะฮะมันถึงเกิดอะไรขึ้นแบบนั้นกับเขาและดูเหมือนว่าผู้จัดการทีมไม่ค่อยปลาบปลื้มเขาในครั้งนี้สักเท่าไหร่นักแต่ว่าเราทุกคนนั้นทราบดีเลยนะว่าเขานั้นมีคุณลักษณะอย่างไรเวลาที่เขาอยู่ในสนาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ